สวัสดีครับ วันนี้เรามีร้านดีๆ มาภูมิใจนำเสนอนะครับ นี่คือร้าน Coffee House นะครับ ให้ดูบรรยากาศที่ร้านก่อนนะครับ เป็นโทนสีดำๆเท่ๆ จะนั่งห้องแอร์เย็นๆก็ได้ หรือว่าจะนั่งข้างนอกชิลๆแบบนี้ก็ดีเลยครับ นี่คือร้านอาหารเลยครับ เน้นอาหาร เอาจริงจังเรื่องอาหารมาก อยากให้ทุกคนได้มาลองครับ มีทั้งอาหารไทย ฟิวชั่น อีสาน ซีฟู้ดนะครับ โดยเชฟรุ่นเก่ามากประสบการณ์ เมนูแนะนำที่มาแล้วต้องสั่งทุกครั้งคือผัดฉ่าปลาคังครับ เป็นเมนู signature เลย เสิร์ฟในกระทะเหล็กร้อนๆ คนเสิร์ฟเขาก็จะวิ่งมาเสิร์ฟนะครับ โต๊ะที่ไม่ได้สั่งก็ต้องรับผิดชอบร่วมกันนะครับ ก็จามกันไปทุกโต๊ะ จานนี้ 199 ครับ จานนี้จะบอกว่าผัดฉ่าที่แท้ true ครับ ต้องเป็นแบบนี้เลยนะครับ เห็นหน้าตาแบบนี้ไม่ต้องบอกก็รู้ว่ารสชาติจะร้อนแรงแค่ไหน แล้วก็เป็นผัดฉ่าที่ถูกใจนักดื่มแน่นอนการันตีเลยนะครับ แล้วก็ต่อที่เย็นตาโฟหม้อไฟราคา 259 บาท มีผักบุ้งลวกแล้วก็อัดแน่นเต็มหม้อด้วยกุ้งสดหมึกสดนะครับ มีหมึกกรอบหอยแมลงภู่แมงกะพรุนเต้าหู้ ต่อมาเป็นแกงคั่วหอยขมนะครับ อันนี้บอกเลยว่าข้าวหมดหม้อแน่นอนครับ หอยขมแกะเนื้อ แกงใส่หน่อไม้ ชะอม แล้วก็ใบชะพลู 3 อย่างนี้เหมาะสุดสำหรับแกงหอยบ้านเราแล้วนะครับ เมนูต่อมาก็จะเป็นกุ้ง coffee ราคา 399 ไม่ได้มีส่วนผสมของกาแฟนะครับ รสชาติเค็มๆ นัวๆ กุ้งสดดีนะ ก็จะคล้ายๆเหมือนกุ้งทอดเกลือนะครับ ต่อมาจานนี้เป็นปีกไก่ทอดดูดนิ้วครับ เป็นปีกไก่คลุกแป้งทอดจนเหลืองกรอบ แล้วก็ราดซอสน้ำปลาเค็มๆหวานๆ กินเล่นง่ายๆนะครับ เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี แล้วก็ไม่พลาดที่จะมีเครื่องดื่มเย็นๆนะครับ มานั่งจิบๆไปนะครับ ฟังเพลงชิลๆ พร้อมกับอาหารอร่อยๆนะครับ แล้วก็น้องก็บริการดีมาก แนะนำเลยครับ วันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ